สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ ผมจะมาเล่นเกมนะครับ นี่เกม Up นะครับ ถือว่าปู่ซ่าบ้าพลังนะครับ ก็ นี่ ผมจะมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องให้ดูนะครับ เออเกมนี้มันก็เป็นเกมเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะ เรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงสนุกไหม
Ellie, I haven't forgotten our dream about Paradise Falls.
เอลลี่ ฉันคิดถึง คุณจังเลย
It's going to be an adventure, just like you imagined. We're on our way.
คุณปู่นี่ก็พามถึงเมียนะครับ ฉันจะไปถึงอะไร ที่เธอฝันไว้ให้ได้นะครับ ใครเคยดูหนังเรื่องนี้บ้างครับ ก็จะรู้นะครับว่า สนุกแค่ไหน ลองไปหากันดูนะครับ ชื่อหนังเรื่อง ปู่ซ่าบ้าพลังนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็อัพนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเล่น ผมก็จะใช้ชื่อตัวเองนะครับ B O ตรงตัว B แล้วกัน แค่นี้แหละ เดี๋ยวผมเซฟกัน chapter แรกนะครับ chapter วัน class หืม ใครมาเคาะประตูเนี่ย โอ้โห ไอ้ปู่คนนี้มันก็ลอยอยู่บนฟ้านะครับ อืม มันได้ยินเสียงเคาะประตู <laughs> เป็นใครไปไม่ได้นะครับ
What are you doing out there, kid?
ก็คือเด็กคนนี้แหละ
Uh, hi, Mister Fredricksen. Remember me, Russell? I'm trying to
สวัสดีครับผมแรส เซล
to get my Wilderness Explorer Assisting the Elderly badge. Huh, I've never been in a floating house before.
ผมขอดูในบ้านคุณหน่อยนะครับ
Paradise Falls, a land lost in time.
ว้า
You going on a trip to South America, Mister
Don't touch that. You'll soil it.
คุณกำลังจะไปที่น้ำตกอะไร นะสักอย่าง
Oh, this is how you steer your house. This way makes it go right,
Kid, would you stop with that?
that makes it go left.
Let go of that. Knock it off!
<laughs> เกิดภัยพิบัติ
Hey, are you alright, sir?
กลาง
Sir?
ท้องฟ้านะฟ้าผ่า
Sir? You're awake! While you were asleep, I steered us down to South America.
คุณ ปลอดภัยแล้ว
It was a cinch with your map and my Wilderness Explorer G P S.
<laughs> ผมมี จี พี เอส
Right.
แล้วก็โยนออกไป
Well, it's time for you to go home.
มันทำร่วงนะครับ เมื่อกี้
Now, find the bus stop.
ฉันจะทำให้มันต่ำลง
How long before we land, Mister Fredricksen?
Well, we're way up here above the clouds. It'll take hours.
Oh, ow!
สองคนนี้ก็ร่วงนะครับ
Paradise.
ตามในเรื่องเลย
Ellie, it's so beautiful.
การที่จะไปน้ำตกฝั่งนู้นนะครับ มันมันเป็นเรื่องยากนะครับ มาเรามาดูในเกมกันเลยนะครับ
Mister Fredricksen!
คุณเมสเฟน
Mister Fredricksen! Your house! It's floating away!
Hell, my house! It's floating away!
ไปตามไป ตอนนี้ผมเล่นเป็นตัวคุณปูนะครับ ปูโดดโดดได้ชื่อจริงเกมนี้ มัน
Wow, what a beautiful butterfly species!
มันเล่นสองคนได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเล่นใน พี เอส พี
This is so cool!
ถ้าเล่นในพี ทู อ่ะ
I can start a brand new collection!
จะเล่นได้สองคน ไปมันกด โอ เหรอ กด โอ ปึ๊บคุณปูก็จะดันนะครับ ปึ้มคุณปูแรงเยอะมาก ก้อนหินก้อนโคตรใหญ่ อุ๊ย ปูตกน้ำ <laughs> มันคุณปู แล้วก็โดดตามไป กดตรงนี้เพิ่มเลือดนะครับ มันก็สอนการเล่นเบื้องต้นเนี่ยกินผลไม้เพื่อเพิ่มเลือด ไปเรื่อยๆ
It's one of my pictures. It must have blown away when we landed. Hope I can find Them all. Each of these is a memory of Ellie.
เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ กดสี่เหลี่ยมเปลี่ยนตัว ตอนนี้ผมเล่นเป็นเด็กอ้วนนะครับ
Look at that rock. It's got spider webs all over it. Cool.
All right.
ตอนนี้ต้องให้คุณปู่ช่วยนะครับ ปึ๊บ อ๋อ ช่วยนี่ ปึ๊บ ดึงขึ้นมา เอื้อ
I'm okay.
ตี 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 เอาไอ้รัสเซลมึงไม่กระโดดมาดีๆล่ะ
Fine.
ไม่ลืม ลืมรัสเซลได้ไงเนี่ย รัสเซลเป็นภาระแก โดยรีบๆโดดขึ้นมา ทำท้ายตรงนี้ ขยี้ขยี้มุมขยี้มุมขยี้มุมขยี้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  เรากระโดดมา เฮ้ย เก็บ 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 รัสเซลมันจะเก็บสะสมนะครับ ส่วนคุณปู่มันจะเก็บแมงมุมนะครับ ปึ๊บ เอ้ย บุกกระโดดมา ไปไหนต่อเนี่ย เดินตรงนี้วะ เกมนี้ก็จะงงๆนิดนึงนะครับ มัน พัซเซิลเล็ก น้อย
Hey, look! It's like a teeter-totter. This could be fun!
We're not at a playground, kid. What? You expect me to jump on the other side from up there?
Yeah, that'll make me fly!
Suppose it might get us where we want to go. Okay, Russell. But if you make it, find a way to get me up there, too. We need to get my house back. All right.
Launch me. I'm ready to fly!
Your turn, Russell.
รอคุณปู่แป๊บนึง คุณปู่เร็วๆหน่อย <laughs> คุณปู่วิ่งใส่แมงมุมเลย เก็บก่อน เก็บ คุณปู่เก็บดิ ปู่ไม่เห็นก็รู้ เออ เห็นละ
I got it.
เป็นเป็นรัสเซลดีกว่า รัสเซลเดินง่าย อุ๊ย ง่ายก็บาละ ไป ปึ๊บ ปึ๊บ อื้อหือ เกือบโดนหินครับ
A wilderness explorer is always ready.
เดี๋ยวเก็บ เก็บรูปภาพก่อน เก็บรูปภาพเซ่ เออ
And I thought I'd lost
เอ้า กระโดดลงน้ำอีก รัสเซลไม่ต้องกระโดดมาลุง
Muntz? Nah. Could be the Charles Muntz, the famous explorer. Unless he left it here years ago for one of his expeditions.
นี่ต้องรันกล่องนะครับ รัสเซล ให้คนแก่ดัน <laughs> ปึ๊บ อ๋อ ลืมเลย
I'm hungry.
เกมใหม่นะครับเนี่ยเกมอะ เกมใหม่ของช่องเราเลย มีใครอยากดูเบนเทนต่อมั้งครับ เบนเทนอะ ผมโหลดมาเล่น เอา คุณปู่โดดดีๆ อุ้ยบังคับยาก มาเซอร์กระโดดมา เอาไอ้ปู่ โอ้ กระโดดไปเซ่ เซอร์มันไปแล้วน่ะ ไม่รอปู่เลย
Ready!
ทำไมเราโหลดไม่ถึงวะ เอา เอาทำไมมันโดดไม่มันไม่ก่อ หลายครั้งแล้วเนี่ย ปึ๊บ
I'm hungry.
I can't do it, Ellie.
เอ๊ะทำไมมันไม่เกาะวะ
I'm starving.
<laughs> หลายรอบแล้วนะ เออ ไป ปึ๊บ ก็กระโดด กระโดดดีๆ เออ แม่งไม่ผ่านสักทีว่ะ
Oh no! I'm slipping!
I'm slipping!
ไอ้สรุปอีก เอาเดินเลย
In a minute, I won't even be able to walk anymore.
ไปแล้วเซลเกาะ เอาจะกระโดดมาทางนี้ทำไม
Yep.
ไป ไป
I can't hold on any longer. I'm okay.
เออ ผ่านสักทีโอ้ กว่าจะผ่าน มามีตรงนี้อีก กระโดดมา รัสเซล
A wilderness explorer is always ready. Great.
Great ดีมาก เอาเลือดก่อน นี่เดินห้ามตก ตรงนี้ต้องให้ปู่ขึ้นนะ เอ้ย ใช่ปะวะ
Ready!
เออ ใช่ ให้ปู่ขึ้นเนี่ยแหละ แล้วก็ให้ปู่ดันกล่อง ปื๊บ มาตรงนี้ ดันตรงนี้ ปื๊บ
My eyes are tired.
แล้วขึ้นมา เราต้องลุยกันอีกยาวเกมนี้ อัดคลิปยาวๆไปเลย
Yep.
อุ๊ย
Fine. Ellie, look what I found.
แมงมุมสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนเนี่ย สไปเดอร์แมน อืม ตรงนี้แหละ puzzle อย่างหนักเลย ทำไงวะเนี่ย อ๋อ เข้าใจละ เอ้า ดัสเซอร์หลบไปสิ ดัสเซอร์มานี่ กดโองี้ ปึ๊บ แล้วก็ เอ้ย โอ้โห แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นดัสเซอร์ ดัสเซอร์ยืนตรงนี้ จำไม่ผิด ขึ้นตรงนี้ แล้วก็ กระโดด ตูม นี่แหละ ตรงนี้แหละ งานยากมาละ อะไรวะ แมงมุม โอ้ ตก เอาใหม่
All right.
แล้วปูตามขึ้นมา ไปต่อกันเลย ปูตามมาแล้วครับ โอโน เอลี่
Ellie, I've lost our house.
Maybe not, sir.
บ้านเราไปแล้ว ไม่ต้องกลัวครับ เรามีไม้ อ่า อ่า น่าสนใจแล้ว part ต่อไปนี่นะครับ จะมันนี่แหละ อ่ะ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์ คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ โอเค แล้ววันนี้ บายจ้า